สวัสดีจ้ะทุกท่าน
เอาพัดมาทำไมอย่าปิดนะ
วันนี้เราจะเอาท่าทางในวิชาคณิตศาสตร์ มาประยุกต์เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า อ้าวย่ำเท้าจ้ะ
รองเท้าคนละข้าง
รู้ไหม สมการสามารถทำเป็นท่าทางได้ มันจะช่วยให้เราจดจำ แค่ทำก็จำง่าย ยกแขนขวาซ้าย โยกย้ายบนล่าง
ยกแขนยกแขน
กางแขนกางขา คะแนนจะเด้งเด้งเด้งสมองจะแล่นปรี๊ด
ว่าว่าถ้าเริ่มแปลก
ท่าแรกสมการวงกลมกับวงรี เอายื่นแขนกันออกมาเร็ว ต่อจากนั้นก็ กลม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 วงรีบ้างวงรีนอนวงวงรีนอน เอานอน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 เอา
นอนนอนด้วยนอน นอน
วงรีตัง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 
ตัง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 
วงรีตัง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  ท่าต่อไปสมการพาราโบลา ยกแขนซ้ายขวาโค้งขึ้น
พอเราได้ทำ
พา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 ราโบลาลาลาพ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 าราโบลาลาลา
ว่าเราตั้งแนวแนวนอนกันไหม
ความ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 ขวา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 ซ้าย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 
โอ๊ย เฮ้ยอย่าจิ้มหน้ามึงจุ่มไฟ
ต่อไปท่าไฮเปอร์โบลา ยกมือตรงกันข้ามกันแล้ว ไฮเปอร์โบลาไฮเปอร์โบลาลาลาไฮเปอร์โบลาไฮเปอร์โบลาลาลา
เอาทำได้อย่างนี้เหรอ
ไฮเปอร์โบลาไฮเปอร์โบลาลาลาไฮเปอร์โบลาโบลาโบลาลาลามีแนวนอนแล้วก็มีแนวตั้งมีแนวตั้งแล้วก็มีแนวนอน
ห้าคะแนน
ขอขอบคุณที่ร่วมกันเต้นสมการคณิตกันในวันนี้ ยังไงก็อย่าลืมไปเต้นกันเองที่บ้านกันต่อด้วย